อุ้ย ชอนอ เมนเดสถูกเชภาพควงสาวคนใหม่ หรือจะเป็นแฟนตัวจริง เมื่อเช้าวันจันทร์ที่วันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2023 ที่ผ่านมา มีปาปารัสซีพบนักร้องหนุ่มซุปตา ชอนอ เมนเดส ชอน เมนเดส กำลังเดินเล่นในที่สาธารณะในลอสแองเจลิสกับซบรินีคาร์เพนเตอร์การออกไปเที่ยวครั้งนี้ทำให้เกิดข่าวลือเรื่องรักรักใคร่ใคร่คือมอ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ตกเป็นข่าวลือกันมาแล้วครั้งหนึ่ง หลังจากมีภาพหลุดออกสู่สายตาโซเชียล ตัวแทนของเมนเดสและคาร์เพนเตอร์ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็น สำหรับชอนอ เมนเดส ชอน เมนเดส เป็นที่ทราบกันดีว่าเขาได้เลิกรากับแฟนเก่าอย่างคาไมลคาบิโลไปเมื่อปี 2021 โดย ชอนอ เมนเดส ชอน เมนเดส ได้ประกาศข่าวเศร้าลงอินสตาแกรมก่อนหน้านี้ว่า เฮ้ พวกเราตัดสินใจยุติความสัมพันธ์โรแมนติก แต่ความรักที่เรามีต่อกัน เราเริ่มต้นความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดและจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อไป